สำเร็จได้ถ้าใจพร้อมนะครับ เป็นเรื่องราวที่ นำมาเล่าจากเรื่องจริงนะครับ โดยมีวัตถุประสงค์ที่อยากจะให้เป็นแนวทางสำหรับผู้ที่เดินทางอยู่บนเส้นทางของการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งผู้เล่าก็ได้ผ่านประสบการณ์ของการทำงานมาอย่างยาวนานนะครับ ตลอดระยะเวลาเกือบ สามสิบ ปี และก็คิดว่าถ้าเกิดว่าคลิป ที่ได้ทำ นำมาเล่าให้กับทุกท่านฟังนั้นเป็นประโยชน์ ก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ได้ตั้งใจจะสร้างแรงจูงใจให้เกิดขึ้นกับพี่น้อง ซึ่งพี่น้องแต่ละท่านนั้นก็มีที่มาที่ไปที่แตกต่างกันนะครับ เพราะคนเรานั้น ตอนที่เราเริ่มต้นก็ไม่ต่างกันนะครับ การเริ่มต้นของทุกๆคนนั้นบางคนก็มาจากครอบครัวที่มั่งมีสีสุข บางคนก็มาจากครอบครัวที่ ปากกัดตีนถีบนะครับ หรือว่าบางคนก็มาจากบ้านนอกคอกนา อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ เราจะนำเรื่องต่างๆนั้นมาเล่าสู่กันฟังนะครับ โดยเรื่องที่จะนำมาเล่านี้ก็ถือว่า มีเหตุจูงใจมาจากความฝันเป็นเรื่องของมนุษย์ จึงไม่แปลกนะครับที่ทุกคนอยากเป็นในสิ่งที่ตนเองต้องการ แต่ก็ไม่มีใครรู้หรอกว่า ชีวิตของเราเนี่ยจะก้าวเดินไปในทางทิศใด หากไม่มีใครบางคนมาคอยชี้แนะแนวทางให้เรา ได้มีโอกาสเรียนรู้ ซึ่งผมก็โชคดีนะครับที่มีคุณพ่อสนอ คุณแม่สวัสดิ์เป็นผู้ให้กำเนิด และก็เฝ้าสั่งสอนอบรม มาตั้งแต่เยาว์วัยนะครับ จนเติบใหญ่เป็นหนุ่ม พอเรียนจบการศึกษามาระดับหนึ่ง ก็ได้สอบแข่งขันเข้าทำงานในกองทัพเรือ สมกับความใฝ่ฝันในวัยเด็ก เพราะฉะนั้นชีวิตก็คือการเดินทางอย่างแท้จริง นะครับ เรามาดูที่มาที่ไปกันสักนิดหนึ่งนะครับ คุณพ่อสนอพิษณุภูมิเนี่ย ในภาพถ่ายนี้ได้ถ่ายกับพระท่านจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับ เมื่อ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ก็ถือว่าเป็นเกียรติประวัติของครอบครัว ที่ได้มีโอกาส ได้ทำงานและก็ได้พบกับ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับของบ้านเมืองในยุคนั้น แล้วคุณแม่สวัสดิ์ พิษณุภูมิก็คือบุคคลที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ คนข้างๆก็คือคุณน้าสวิต อินทรสวรรค์นะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันสักนิดหนึ่งนะครับว่าที่จริงแล้วเนี่ย เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เนี่ย ก็นับว่าเป็นวันเริ่มต้นของการมีสัญญาตัวแทนประกันชีวิต กับบริษัท เอ เอ จำกัด ซึ่งตัวผมเองเนี่ยนะครับ ก็อยู่ภายใต้สังกัด หน่วยชุมทอง ยี่สิบสี่ ยู ภายใต้การบริหารงานโดยท่านผู้จัดการคุณธารินนันทาภิรักษ์ ระหว่างนั้น ผมยังรับราชการเป็นทหารเรือเป็นปีที่ สิบสี่ ซึ่งการก้าวเข้ามาสู่ธุรกิจประกันชีวิต ไม่ใช่เป็นเพราะใจรัก หรือว่าอยากเข้ามาทำ แต่เป็นเพราะ มีใครบางคนชักจูงให้ผมเข้ามา รู้จักเส้นทางสายนี้ต่างหาก บุคคลที่ผมจะลืมไม่ได้ตลอดชีวิตนี้ ก็คือพี่ชายที่ผมเคารพรัก ที่สุดเลยนะครับ คือคุณวีรศักดิ์พิษณุภูมิ ต้องขอบอกกับทุกท่านนะครับว่าไม่ได้ชวนปุ๊บก็มาปั๊บ แต่ผ่านความยากลำบากมากมายกว่าจะเกิดการยอมรับ และยอมที่จะเดินเข้ามาทำงานประกันชีวิต เป็นเรื่องที่กล่าวได้ว่าพลิกชีวิตกันเลยทีเดียว ถ้าจะย้อนเวลาไปดูชีวิตของคนคนหนึ่ง สำหรับการเดินทางอันยาวไกล เกือบจะทุกๆชีวิตของคนบางคน เกิดมาก็เป็นคนธรรมดา สำหรับตัวผมเองนั้นก็ เป็นคนที่อยู่ในกลุ่มคนธรรมดา เกิดที่บ้านท่าหาด ตำบลธันมมูล อำเภอเมือง จังหวัดชัยนาท บ้านก็อยู่ตรง ข้ามกับวัดมะขามเฒ่า หรือวัดหลวงปู่สุข เกจิอาจารย์ชื่อดังที่ผู้คนทั่วไป นะครับ ทั้งประเทศไทยนี้ให้ความเคารพสักการะ วัยเด็กก็มีชีวิตที่เรียบง่ายครับ อยู่ภายใต้การอบรมสั่งสอนของคุณพ่อสนอ และคุณแม่สวัสดิ์พิษณุภูมิ โดยเฉพาะคุณพ่อสนอ ได้อบรมสั่งสอนอยู่ทุกวันทุกคืนก่อนนอน ผมก็มีหน้าที่ปรนนิบัติคุณพ่อด้วยการนวดแขน นวดขา คุณพ่อก็จะเล่าเรื่องราวต่างๆนานาโดย เรื่องราวที่เล่าก็เกี่ยวกับวีรกรรมของบรรพบุรุษบ้าง ประวัติของบุคคลสำคัญต่างๆ รวมทั้งนำแนวคิดที่เป็นปรัชญาชีวิตจากหลากหลายแง่มุม มาบอกเล่าให้ฟังอย่างต่อเนื่อง และเป็นไปอย่างมีรสชาติ นั่นก็หมายความว่าการได้นวดแขนนวดขาให้กับคุณพ่อ นอกจากจะทำให้ท่านผ่อนคลาย คลายความตึงเครียดจากการทำไร่ทำสวนตลอดทั้งวัน ที่ผ่านมา ตัวผมเองก็ยังได้รับความรู้มาสั่งสมไว้อีกด้วย จากวันเป็นเดือน แล้วก็จากเดือนเป็นปี ยิ่งไปกว่านั้น คุณพ่อก็ยังเฝ้าเพียรกำชับให้ผมท่องศัพท์ท่องบทอาขยานต่างๆ ที่จำเป็นต้องใช้ในการเรียนรู้ ตามจังหวะของชั้นเรียนนะครับ ส่งผลให้ชีวิตของผม มีโอกาสสำคัญครั้งหนึ่งในชีวิตของการเป็นนักเรียน ชั้นป สี่ ได้รับรางวัลที่หนึ่ง รับปากกาด้ามทองจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท ที่มอบให้ในงานวันเด็ก ในฐานะที่สอบได้อันดับหนึ่ง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่นับเป็นความภาคภูมิใจของชีวิตเด็กคนหนึ่งพึงจะได้รับในวัยนั้น ด้วยคุณพ่อเป็นผู้ที่มีความรู้มากมาย หลากหลายแนวทาง จากการที่คุณพ่อเป็นทั้งนักหนังสือพิมพ์ สมัยคุณสดกุรมะโรหิต และอีกหลายๆท่านในวงการยุคนั้น คุณพ่อจึงเป็นนักต่อสู้ทั้งในเรื่องของความเป็นธรรมในสังคม การพัฒนาท้องถิ่น ที่ตัวเองได้อยู่อาศัย คือบ้านท่าหาดหมู่สี่ตำบลธรรมมูล อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท สมัยนั้นการสัญจรไปมาจากหมู่บ้านไปยังจังหวัด ทำได้เพียงทางเรือ ซึ่งเรือในยุคนั้นเท่าที่เห็นก็เป็นเรือขนาดปานกลาง มีหลังคาสามารถบรรทุกสินค้าที่ชาวบ้าน นำไปค้าขายที่จังหวัด บรรทุกผู้คนที่มีธุระไปติดต่อกับหน่วยงานราชการที่จังหวัด ได้ครั้งละไม่มากนัก สำหรับทางบกก็มีเพียงเกวียนเป็นพาหนะ คงบอกได้ว่าถนนที่มีก็แค่ทางเกวียนเท่านั้นเอง เหตุและปัจจัยเหล่านี้ ทำให้คุณพ่อซึ่งเป็นนักบุกเบิกและเป็นนักต่อสู้ ตามที่คุณพ่อชอบเขียน เอาไว้ตามรูป หรือหนังสือว่าชีวิตคือการต่อสู้ ทำให้คุณพ่อ ระดมรายชื่อ และขอความร่วมมือจากชาวบ้าน ทุกครัวเรือน นะครับ ให้สละที่ดินจำนวนหนึ่งเพื่อทำการพัฒนาทางเกวียนให้กลายเป็นถนนสายหลัก เพื่อความสะดวกต่อการสัญจรไปมาในอนาคต กระบวนการต่างๆที่คุณพ่อเสนาะพิษณุภูมิ ได้พยายามทำความเข้าใจกับชาวบ้านทุกครัวเรือน เรื่องราวเหล่านี้มีระยะเวลาการทำงานอย่างต่อเนื่อง และยาวนาน ตั้งแต่สมัยจอมพลถนอมกิติขจร ส่วนตัวผมเองยังเป็นเด็กอยู่มาก แต่ได้รับรู้เรื่องราวเป็นระยะระยะ ซึ่งเรียนรู้สิ่งต่างๆจากการที่ต้องคอยเขียนหนังสือช่วยคุณพ่อบ้าง เก็บข้อมูลลงแฟ้มบางอย่างให้บ้าง ช่วยคุณพ่อต้อนรับผู้คนมากมายที่เดินทางมาขอพบ พร้อมขอคำปรึกษาในเรื่องต่างๆในด้านความไม่เป็นธรรม การถูกเอารัดเอาเปรียบในเรื่องต่างๆดังนั้น บ้านของเราจึงกลายเป็นศูนย์รวมของการพบปะสนทนา ของผู้คนที่มาจาก หลายแห่ง ทุกทิศทางณบ้านเลขที่ หกสิบสองทับหนึ่ง หมู่สี่ ตำบลธรรมมูล อำเภอเมือง จังหวัดชัยนาท เพราะคุณพ่อรู้ดีนะครับว่าชีวิตคือการเดินทาง ต้องมีเสบียงสำคัญที่ควรนำติดตัวไปด้วยเสมอ นั่นก็คือความรู้ คุณพ่อจึงบังคับให้ผมเรียนรู้ชีวประวัติของบุคคลสำคัญ อาทิเช่น ท่านประธานาธิบดีอับราฮัมลินคอล์น โซเครติส เดลคาร์เนกี มหาตมะคานธี คาวัว พร้อมหนังสือดีๆอีกมากมาย เช่นหนังสือบทกลอนของท่านสุนทรภู่ เรื่องขุนช้างขุนแผน พระอภัยมณี ขนาดของหนังสือเล่มใหญ่มากๆในความรู้สึกสมัยนั้นนะครับ ผมก็จะรู้สึกตื่นเต้น กับความทุ่มเทพยายามของตัวละครจากหนังสือของเคลามองเตคริสโต เรียนรู้กลยุทธ์กลศึกในหนังสือสามก๊ก ประวัติศาสตร์สมัยกรุงศรีอยุธยา เรื่องราวลี้ลับของรัสปูติน ตำนานที่ยิ่งใหญ่ของเจงกิสข่าน แล้วก็เรื่องราวอีกมากมาย จากการถูกฝึกให้เป็นนักอ่านตั้งแต่วัยเด็ก ทำให้ความรู้ต่างๆซึมซับเข้าสู่สมองของผม และคุณพ่อก็ยังได้ทบทวน หรือหยิบยก ประเด็นบางเรื่องมาบอกเรา แนะนำให้มีภูมิรู้เพิ่มเติม จากการเฝ้าปรนนิบัติ บีบนวดคุณพ่อ คืนแล้วคืนเล่า จนผมเองก็เติบโตขึ้นมาตามลำดับ คำสอนของคุณพ่อ ที่หยิบยกมาจากบทกลอน นะครับ แล้วก็ ถือโครงโลกนิตต่างๆ ทำให้ผมเนี่ยได้มีโอกาสเรียนรู้ แล้วก็เขียน แล้วก็เริ่มจดจำ เรื่องราวต่างๆ ซึ่ง ขีดเขียนเก็บไว้ ก็จะขอหยิบยกบางบทโครงโลกนิตและบทกลอนต่างๆ มาเล่าให้ฟังพอสังเขปดังนี้นะครับ ชายหาญ เห็นได้เมื่อสงครามนั้นหนอ ความซื่อสัตย์ ถนัดยามส่งหนี้ เห็นมิตร คิดเห็นความจริงเมื่อทุกแล เมียสัตย์ ชัดซื่อชี้เมื่อไข้ไร้ศีล อีกบทกวีบทหนึ่งนะครับ นารีชวีผ่อง อรองช่องเป็นสับแสง นารีชวีแคลง ประพฤติดีเป็นสีโฉม บุรุษที่สุดรวยหาหญิงสวยได้ประโลม บุรุษ จนทรุดโทรมวิชาดีก็มีหวัง จากท่านประยูร อิศรศักดิ์พระยาอุดมพงษ์เพ็ญสวัสดิ์ สิ่งใดในโลกล้วนเปลี่ยนแปลง หนึ่งชราหย่อนแรงเร่งร้น ความตายติดตามแสวง ทำชีพ ประไลเหย สามส่วนควรคิดค้น คติรู้ เตรียมคอย สุเสาวนิชถ้อยทั้งผอง จิเจตรานาตองตริค้น ปุด ฉาสืบสวนลองเลาเลศ ลิขิตข้อคำต้นเกี่ยงแก้กันหลง ยามรู้ เรียนร่ำไว้หวังผล ใช้ชอบจะชูตน เลิศล้ำ ใช้ผิด จะกลับผจญตนมอดมวยแห่ ดีชั่ว จงชั่งซ้ำ สนิทแล้ว จึงขยาย วัวหายคงเพราะรั้ว เราบกพร่องเหย หายหนึ่ง พึงรีบปกปิดป้อง ล้อมไว้อย่าทันยก ฝูงใหญ่ หายแห่ คอกมั่นกันพิบัติพ้องประเภทนี้ ดีเหลือ อย่าแคลงใจเพื่อนทั้งหญิงชาย ไว้จิตมิตรทั้งหลายเหล่านั้น ใจระแวงมักทำลายมิตรภาพหาเพื่อน คนรักรักสะบั้น เพราะด้วยความระแวง งาสารลือเฮี้ยนห่อนหดคืน คำกล่าวสาธุชนยืนอย่างนั้น ทรชนกล่าวคำฝืนคำเล่า หัวเต่า ยาวแล้วสั้น เล่ลิ้น ทรชน เจ็ดวันเว้นดีดซ้อมดนตรี อักขระห้าวันหนีเนิ่นช้า สามวันจากนารีเป็นอื่น วันหนึ่งเว้นล้างหน้า อับเศร้าหมองสี ห้ามเพลิงไว้อย่าให้มีควัน ห้ามสุริยะแสงจันทร์ส่องไซ ห้ามอายุให้หันคืนเล่า ห้ามดังนี้ไว้ได้จึงห้ามนินทา เสียศีลสงวนศักดิ์ไว้วงหง เสียศักดิ์สู้ประสงค์สิ่งรู้ เสียรู้ เร่งดำรงความสัตย์ไว้นา เสียสัตย์อย่าเสียสู้ชีพม้วยมรณา พฤษภกาสร อีกุญชรอันปลดปลง โททนสเน่งคง สำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวาย มรายสิ้น ทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดี ประดับไว้ ในโลกา อันโคควายทั้งหลายที่ตายลง หนังเขานั้นคงจำหน่ายได้ ถึงศาลใหญ่ล้มผึง ตึงลงไป ยังทิ้งงาคู่ไว้ในโลกา นรชาติแม้นสิ้นชีวาตลับ อินทรีย์หายกลายกลับ ทั่วทั่วหน้า เป็นเพลิงธาตุพุทธตัด อนิจจา คงสถิตสถาพรทั่วแต่ชั่วดี แม้นหมู่ใดใจรักสมัครสมาน ประกอบการสิ่งใดคงได้ผล ปลวกนิดนิดจิตร่วมรวมละคน อาจจะขนดินเด่นเป็นกองเอ่ย เกิดเป็นคนจนหรือมีมิเป็นใหญ่ แต่น้ำใจนั่นแหละเลิศประเสริฐศรี จะเป็นมิตรสนิทสนมกลมเกลียวดี ด้วยอารีกอบเกื้อช่วยเหลือกัน แม้เหล็กงอเขาทำเคียว ประเดี๋ยวเสร็จ อาจสำเร็จประโยชน์ได้ดังประสงค์ คนคดข้องอกระดูก ผูกจำนง จะประสงค์ทำอะไรไม่ได้เลย เขาว่าสอนคนคนมันยาก แสนลำบากสอนให้ดังใจเหวย คนมันเอาแต่ใจละไปเลย ไม่นึกเอ่ยคำสอนที่อ่อนใจ อันบิดามารดอนสอนมามาก แต่ไม่อยากเชื่อฟังหวังที่ไหน ครูผู้ใหญ่พร่ำสอนพร่ำวอนไว้ แต่คนนั้นไม่ประพฤติยึดทางสาม คุกเขาสร้างตารางวางไว้อยู่ คอยรับผู้ประพฤติผิดคิดหยาบหยาม ตัวของตัวทำตัว ให้ชั่วทราม จะประนามใครเล่า นะเจ้าเอ๋ย อันร่างกายตายเกิดเหมือนเชิดหุ่น ส่วนบาปบุญหนุนนำตามสนอง เราไม่เผาเขาก็เผา เราจนพอง พึงดูกองฟอนเห็นเป็นพยาน อันวิถีชีวิตเดินผิดง่าย แม้นผิดหมายอาจถลำนำสู่เถิน ใครกำหนดล่วงหน้าช้าเหลือเกิน ถึงคราวเดินอาจผิดที่คิดไว้ ปัญญาเราแค่คืบสืบไม่ออก เหลือจะบอกล่วงหน้าช้าช้าได้ อันวิถีชีวิตคิดอย่างไร จักแจ้งใจข้างหน้าอนาคต ทุกท่านคงจะได้เห็น บทความ บทกวี ที่ผมได้นำมาฝากให้กับทุกท่าน ในคลิปนี้นะครับ ก็จะพบว่า มีบทกลอน โคลงสี่สุภาพ ที่เรียงร้อยเรื่องราวมาจากหลากหลายแหล่ง นำมาเล่าให้ทุกท่านฟัง เพื่อเป็นการรับรู้ว่า คุณพ่อผมเป็นนักเขียนหนังสือ เป็นนักแต่งบทกวีบทกลอนบทโคลงสี่สุภาพมากมาย คำสอนของคุณพ่อเสนาะพิษณุภูมิ มีเรื่องราวที่นำมาเล่าไม่รู้จักจบสิ้น เพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมนำมาบอกกล่าว ในคลิปแต่ละคลิป ก็เพื่อจะบอกเล่าเรื่องราวว่า ความสำเร็จ ของทุกๆคนในโลกใบนี้ สำเร็จได้ ถ้าใจพร้อม เพราะฉะนั้นจึงหวังที่จะนำเรื่องราวเหล่านี้ มาสร้างแรงจูงใจให้กับ กัลยาณมิตรหรือผู้ที่ติดตาม ใน YouTube ได้รู้ได้เข้าใจ นะครับ ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์กับลูกหลานหรือว่าพี่น้องเพื่อนฝูง ก็แบ่งปันให้กับเพื่อนๆของท่านได้รับทราบได้ โปรดติดตามในตอนต่อต่อไปนะครับที่นำ เรื่องราวต่างๆมาเล่าให้ทุกท่านฟังทีละขั้นทีละตอน โอกาสนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ